Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ bao chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอบถามชาวไร่อ้อยไม่เดือดร้อนจริงหรือ จากผลกระทบแบนพาราควอตสารกำจัดวัชพืช ที่ใช้กันมาอย่างยาวนานสำหรับเกษตรกรชาวไทย ไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราปาล์มน้ำมันข้าวโพด อ้อยมันสำปะหลังนะครับล้วนแต่ใช้พาราควอตสารกำจัดวัชพืชชนิดนี้นะครับ จากวลีเด็ดของกระทรวงสาธารณสุข ที่ออกมากล่าวว่า แผ่นดินไทยอาบสารพิษนะครับ จากการแบนผลสำรวจนะครับผลโพลของสาธารณสุขชี้ว่า จากการแบนสารพาราควอตและคลอไพริฟอสนั้น ไม่มีผลกระทบต่อเกษตรกรชาวไทยแต่อย่างใด ไม่มีเกษตรกรคนไหนเดือดร้อนเลย นี่คือคำกล่าวจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คลิปนี้พี่น้องชาวไร่อ้อยคิดเห็นเป็นอย่างไรในไร่อ้อยนั้นต้องใช้สารกำจัดวัชพืชพาราควอตเป็นตัวหลักเลยทีเดียว ใช้ไกลโฟเซตอ้อยก็จะตายนะครับหญ้าจะไม่ตายแต่ว่าอ้อยจะตายนะครับสำหรับหญ้าที่ฆ่าไม่ตายนะครับ คือหญ้าต้นแข็ง หากเกิดในแปลงปลูกพืชชนิดไหนนะครับ พืชชนิดนั้นจะแคระแกนไม่เจริญเติบโต เพราะรากของหญ้าต้นแข็งนั้น มีเยอะยึดหน้าดินให้ดินแน่นนะครับ ไม่มีออกซิเจนในดินนะครับ เพราะว่าดินแน่น หน้าดินแน่น หน้าดินด้านนะครับ จะไม่มีรูให้มีออกซิเจนในดินนะครับ จึงสมควรกำจัดนะครับ และอีกหญ้าชนิดหนึ่งคือหญ้าแม่มด นี่คือศัตรูร้ายของชาวไร่อ้อยโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับหญ้าแม่มดนะครับ ซึ่งสารไกลโฟเซตฆ่าไม่ตายนะครับกำจัดไม่ได้นะครับสำหรับหญ้าทั้งสองชนิดที่กล่าวมานะครับหญ้าแม่มดนั้นนะครับ เกิดในแปลงอ้อยนั้น รากของหญ้าแม่มดก็จะชอนไซแทงเข้าไปในรากอ้อย อ้อยก็จะแคระแกนเจริญเติบโตไม่ได้นะครับ ดังนั้นหญ้าทั้งสองชนิดนี้นะครับ มีเพียงสารพาราควอตเท่านั้นนะครับ ที่จะกำจัดหญ้าทั้งสองชนิดนี้ได้สำหรับสารกลูโฟซิเนต และไกลโฟเซตนั้นกำจัดหญ้าทั้งสองชนิดนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ การันตีจากเกษตรกรชาวสวนโดยเฉพาะนะครับ ในคลิปนี้จึงไขข้อข้องใจนะครับ ว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อยไม่เดือดร้อนจริงหรือจากการแบนสารกำจัดวัชพืชพาราควอตนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกสาขาอาชีพนะครับ ก็ได้รับผลกระทบทั่วหน้ากันนะครับ หลังจากการแบนสารพาราควอตนี้แล้วนะครับ แต่กระทรวงสาธารณสุขชี้โพลสำรวจ บอกว่าไม่มีเกษตรกรเดือดร้อนเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ เป็นคำกล่าวที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรออกมาเม้นได้เลยนะครับ ในคลิปนะครับ ว่าไม่เดือดร้อนจริงหรือไม่นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ